เฮ็ดหยังไอ้บอย
โอ้ย ขอน้ำโอ่งให้พ่อใหญ่ม่อนนี่แหละเบิ่งแน่พุ่นน่ะมีแต่ลูกยุง
แล้วใส่อาเบดแจกให้ไปเอาไว้บ้านพุ่นแหมบอกเราเอามาใส่ในเด้อ
จังว่านี่แหละ เงินน้ำบุเฒ่าไหลแจกมาแล้วก็แจกเก็บไว้เฮ็ดหยัง
พี่มอน
เสียงผู้ใด
เฮ็ดหยังออกมาแม่
โอ้ยเสียงอสมบ่วะ เอ้าแม่นอีหลีต้น มาแล้วบ่
มาแล้วเอานี่บุญมามีฟอดกับบุญมาฟาดโกนี่เจ้าสิไปสีดยามใด
โอ้ก็ฝนเศร้าพุ่นล่ะฝนลิ้นมีอยู่นี่สีบ่ได้แล้วเนาะยามนี่มันบ่เป็นยาตัว
เอ้า
ไปสร้างหยังอยู่มาแต่เทิงดอยพุ่นบ่คือของก็มาสวยแท้
โอ้ยอันข่อยเอาทรายอาเบดไปแจกไทบ้าน
โอ้
ยุงหลายหลายหลายช่วงนี้มันหนาฝน
โอ้ธรรมดาล่ะคนก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะก็ไปเฮ็ดเวียกให้เวียกหน้าบ่มีเวลาไปความกับโปล่ะ
แม่น เอาข่อยไปเวียกข่อยก่อน
เออไป หาความกับโปให้คนแหน่บ่มีเวียกน่ะ บอย
เป็นยังไงม่อน
เฮ็ดอีหยังนี่
โอ้ยกะล่างโอ่งให้เจ้านี่ละ มีแต่ลูกยุงเต็มอยู่
มานี่มานี่ มานี่สิบอก ไป หายืมรถอีแตนในบ้านนี่ไป
รถอีแตนติ
เออ
อยู่บ่น้อ
มีบ่พ่อมีบ่
เดี๋ยวข้อยต้องไปถามเบิ่งบักต่อกัน
เออไป จะด่วนเด้อ ฟ้าว
โทรศัพท์ก็บ่ได้มา
เออ
เดี๋ยวข้อยไปในบ้านก่อนถามมึงมันก่อน
เออ จะด่วนจะด่วนเด้อฟ้าวๆเด้อหาฝนมาเนี่ย
ครับครับครับไป โอ้ย ทางกะตั้งนั่นเละ
หลายไม่ก็ได้ พวกจ๋อเบิด โอ้เห็นวีวีมาบัดนี้พุ่น ใส่น้อนอนแนวสั่งบัด
ลืมปากไปได้ไหม โกสีอีดอก ไป โอ้ยยืนบูข้างนอก
อารมณ์ดีร้องเพลงอ้อยอ้อยมานำทาง แล้วพวกแนวใส่บ่ใส่บ่ดำบ่แดง บอย
ครับผม
ใส่แนวเขาใส่ตัวไปเอานั่น
นี่ดิ
อีหยัง
มอไซค์
เฮาใส่แห่ไปตัวไปยืมรถอีแตน
นี่ล่ะรถอีแตน
มอไซค์ตัวนี้
นี่ล่ะรถอีแตนของแท้ล่ะนี่
รถอีแตนจังไหนมอเตอร์ไซค์
กะรถอีแตนเมียบักต่อ
นั่นแล้ว รถอีแตน
แม่น
เมียบักต่อ
แม่น
เฮ้ยมาปึกตายมันแท้
ไม่หยังพี่
แนวบอกให้ไปยืมมันบอกให้ไปยืมรถอีแตน
นี่ล่ะรถอีแตนล่ะนี่นะ
โอ้ยคนละแตน
เบิดบ้านเขาก็มีแตนเดียวนั่นล่ะ
มันบ่แม่นความหมายมันเป็นจังซี่ รถอีแตนเคยเห็นรถอีแตนบ่คันบักใหญ่น่ะขี่อีแตนเติงเคิงเติงเคิงพาไปเบิ่งฝั่งทะเลนั่นน่ะเข้าใจไป
เออ ว่ารถอีแตนคันตักตักตักคัน
เออ
โอ้ยกะบ่เว้า
โอ้บักปึก
พัดบอกว่ารถอีแตนรถอีแตนก็นี่แหละรถอีแตนก็ถือแล้ว
โอ้แต่พ่อมันนานมากเลยแม่ ไปเอาไปเปลี่ยนเอารถอีแตนมาบัดนี้
แต่ออกมาแล้วก็ ใส่ซะก่อนเป็นหยัง
ว่ามันอีแตนนี่เด้
สิใส่รถเป็นหยัง
สี่ล้อ
อีแตนสี่ล้อแม่นบ่
เออเอามาแก้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ก็บ่ว่า
เอาไปเฝ้ามา หาล้อเล่นน้ำเด็กน้อยอยู่หั่น
สมองผู้เฒ่าสั่งเนี่ย
เร็วเด้อ
ครับผม ว่ารถ
โอ้ ละนาย
อีแตนสี่ล้อก็แล้วแล้ว
ปึกให้ปึกขาด
รถอีแตนแท้ๆ